กราบสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอรำทุกท่านทุกคนค่ะพี่น้องคะอยู่กับช่องสาวฟลุค พลาญชัยค่ะพี่น้องคะผัวไผไผกะหักขนาดผัวเขาเฮายังหักค่ะพี่น้องคะเป็นคำกรอนหน่อยๆที่มาฝากเนื้อฝากตอนพี่น้องค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับมากท่านหลายคน ตั้งตารอคอยกับ ทางด้านหัวหน้าผู้นำทีมงานหมอรำใจเกินร้อยกับ ซอแอนอรดีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะพี่น้องพากันเมนออกมาหลายแห้งค่ะพี่น้องว่าข่าวตอนนี้เป็นยังไงบ้างแอดมิน อ่านข่าวให้ทราบหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะพี่น้อง ทางด้านแอดมินก็ได้ มาอ่านให้พี่น้องฟังว่า เรื่องราวเป็นอย่างไรกับทาง พระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่บอยศิริชัยนี่แหละค่ะพี่น้องคะบางคนออกมาเม่นหลายแห้งว่าโอ้โหบอสบอยสงสารเต้าแฝดหน่อยนะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ คำว่าครอบครัวต้องมีวันทะเลาะกัน คำว่ามันว่าทะเลาะกันกะบ่รู้ว่าสิวางใดค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องผัวเมีย เราก็ไม่ควรที่จะไปอันนี้เท่าไหร่ค่ะพี่น้องคะ อ่ะพี่น้อง บอบอสบอยศิริชัยไลฟ์สดออกมาพูดว่าผมให้อิสระคุณแล้ว ก่อนอื่นค่ะพี่น้องคะขออนุญาตบอสบอยศิริชัยนะคะนำคลิปมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนที่ตั้งตารอคอยว่าข่าวเป็นยังไงบ้างนี่แหละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวแอดมินสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
แต่มันก็ดีนะผมไม่บล็อกใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นอวตารผี อะไรมาจากไหนมาลบหรือบวกหรืออะไรยังไงคือเราจะได้เห็นคนในทุกๆมุมผมคิดแบบนั้นจะได้เห็นว่าใครคิดอะไรกับเราบ้างนะแต่ว่า บางเทียกับโปก อวตารทางเทียมันก็ใส่คำเบาที่ เราก็เดาออกว่าเอ๊ะจังสิแหม กะซังมันทุกคน ปัญญาคนไม่เท่ากันไม่กินแบบนั้นนะครับ พี่บังออนนะฮะทองการ์เด้นจากประเวศกทมฟูออนไลน์สอง ยาสีฟันฟูไลน์สอง
สิบ่ได้ขี่รถไกลเลยแม่เขาติ ยังยัง ยังจะเป็นแบบนี้ หายไปได้ ไอ้
ไปเอาไหมแม่ลูกไปเอาก็ได้ตัวมาสยามไปเอา
ไอ้ไอ้บ่บอกเลยนะ
หรือให้คนไปเอา
อันเข้าแพ็คออเดอร์อื่นก่อนก็ได้มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวว่าไปเอายาสีฟันก่อนโปรไลน์มาตึง
อ่า แต่อยู่โรงแรมมันมีอยู่ใช่ไหม
มีมีค่ะโทรเช็คแล้ว
ประมาณพระถ่ายรูปให้นาง รูปหน้ากำลังนั่งขายของอยู่ไหม สั่งภาพ สั่งภาพเป็นคนดีก่อน
กล่องคือหมื่นเลยไหมบ่เปิดไฟ
สั่ง มันมันมีปรับแสงลงมันอยากให้มัน แค่มันหันมา สั่งภาพเป็นคน สั่งภาพเป็นคนขยันกัน นี่พี่บังออนรอรับได้เลยนะครับโคไลสองสองหลอดส่งแล้วนะครับแพ็คแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของคุณ สมพรนะฮะจากบ่อกุ้ง จังหวัดตรัง ปาด จังหวัดตรัง จากจังหวัดตรังนะครับเจลอาบน้ำสามขวดเก้าร้อยบาท เจลอาบน้ำสามขวดเก้าร้อย จัดให้แล้วนะครับ
เอาหน้าก็ได้
อืม
ไม่มีการ์ดอะไร
เอาสิ การที่จะใส่สนุก
ตีดตีดไปอย่างดี
พออย่างนี้มันสามขวดมันคือใส่บ่ได้
มันต้องสลับหัวสลับค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มันเสียงพอดีกล้องเขา
อ๋อโอเค อันนี้จากบ่อกุ้งเจลอาบน้ำพี่สมพรจากจังหวัด จากจังหวัดตรังนะครับขอบพระคุณนะครับโอ้โหไกลมากมาอุดหนุนกัน ใช่บลู
ขอฟังเลยนะ
สร้างภาพเป็นคนขยันก่อนนะ อันนี้คอมเมนต์มันไม่ค่อยขึ้นไม่รู้เป็นไรครับอ๋อขึ้นแล้วเห็นแล้ว คนลดแล้วครับบอสเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวแพ็คกล่อง
คนรถก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้ารถเด้อพี่น้องเขาสิเว้าต่ออยู่ เจอน้ำสาว
อ่ะ เออ อืม
สิมาวานผมหาเกาะผู้นั้นเกาะผู้นี้ผมบ่ยอมรับเด้อผมสิบอกให้ ให้มันเข้าเจ้าของแล้วก็ ให้มันเพลินไปทางอื่น ปาก คือ ยืนยันนอนยันเลยผู้ใดเว้าคำนี้ผมบ่รับบ่เอา ผมทำมาหากินตั้งแต่น้อยบ่ได้มีความจำเป็น อย่าคิดว่าเจ้าของคัก ฮักไผก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามาอย่ามาหาว่าผู้อื่น เพราะว่าข้อยก็บ่เคยว่าไผ ข้อยก็บ่เคยว่าไผ แนวนี้มันบ่แม่นแนวว่าให้กัน ชีวิตบางเทื่อมันกำหนดบ่ได้ดอกมันเลือกบ่ได้ดอก มันบ่ได้เลือกได้ไปหมดทุกอย่างปานนั้น แม่นบ่ บางเทื่อโชคชะตาวาสนามันก็จับพลัดจับถู เวียงไปหม้องหั้นเวียงไปหม้องนี้เราก็ใช้ชีวิตไปตาม นั่นแต่ว่าคันบางอย่างคือคันมัน
เอาอยู่
ออกนอกเส้นที่มันความเป็นธรรมชาติสุดท้ายมันสิอึดอัดเอง แต่มันก็ต้องวนมาในสิ่งที่มันเป็นจริงล่ะเอียงก็ได้ แต่ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้มันก็ต้องมีเจอบ้างมัน มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
นะจะไปเบิ่งบ่คะ
มันสิไปเฮ็ดจั่งใดมันสิเฮ็ดจั่งใด
ลามาติให้เขามาติ
บางเทื่อ บางครั้งชีวิตเราเรายังกำหนดเองไม่ได้เลย เมื่อเราเดี๋ยวนี้นะบ่ได้แพ็คเลยเนี่ย
หมดแล้วแต่ว่าอันในออเดอร์ท่านได้ปริ้นท่านได้หมด
อืมเดี๋ยวเขาจังปินมาก็ได้
อันอ้าย เก้าร้อยเก้าสิบหรือเปล่าบอกไปเลย เจ็ดร้อยเออเก้าร้อยเก้าสิบป่ะก็คือเงินของโอนเก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
กับไลฟ์ของผมก็ได้ครับอิสระเลยแต่มันก็ดีนะผมไม่บล็อกใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นอวตารผี อะไรมาจากไหนมาคบหรือบวกหรืออะไรยังไงคือเราจะได้เห็นคนในทุกๆมุมผมคิดแบบนั้นจะได้เห็นว่าใครคิดอะไรกับเราบ้างนะแต่ว่า บางเทียกับโปก อวตารทางเทียมันก็ใส่คำเว้าที่ เราก็เดาออกว่าเอ๊ะจังสิแหม กะซังมันทุกคน ปัญญาคนไม่เท่ากัน บางทีถ้ามันสวยงามเกินไปมันก็ไม่ดีนะทุกคนแล้วมันต้องมีอะไรที่มันมาหักล้างกันบ้างในแต่ละอย่างมันถึงจะมีสีสันในชีวิตบางเทียชีวิตที่มันเรียบหรูเรียบง่ายจนเกินไปมันก็บ่ดีนี่แหละห้ามบล็อกผมบอกแอดมินเลยห้ามบล็อกเป็นเด็ดขาดผู้ใดสิมาบวกมาลบกับสร้างพวก ข่อยก็บ่ได้เงืดเออเทียข่อยก็ หยิบขึ้นมาเพื่อ มันเป็นเรื่องที่ มีอาจจะมีคำบอกแปลกๆของผมหลุดออกไป <laughs> ชีวิตที่มันเงียบสงบหลายเห็นบอกอย่างนี้ว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนั่นเด้มันด่ามาเขาก็ด่ามันขึ้น เออมันรู้มาเขาเหยียบคอมันขึ้นแล้ว แบตหมด ขอโทษนะครับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง แบตหมดครับผมแบตหมดขออภัยนะครับ มาใหม่มาใหม่กำลังกำลังเริ่มเข่าได้เข่าเข็มเมื่อกี้ อันนี้คุณตติยาพรแหงหานนะครับจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นขอบพระคุณนะครับฟูไลสองยาสี ออยยาสีฟันเหมือนเหรอดิลูก
อ๋อไอ้ที่ฟัน
อืม เอาอันนี้ลงไปแพ็คบอเอาอันนี้ลงไปซีนบอ
แม่นมันต้องเอานี้ลงไปซี่แหละ
มามา